ไปหาหยัง อ้าวลง ลงอีกดิ อ้าว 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 นอนลง เออ อ้าว นอนลงนอนลง อ้าว ห่วย เอาดิ
โอ้โอ้ตะลุตะลุตะลุ
เอานี่เอานี่
โอ้ยโอ้ยดูละค่ะดู
เอา
ดูละค่ะ
มามา มา เอา เพื่อเอานี่
โอ้ย ดูค่ะเด็กเล่นน้ำไม่ยอมขึ้นนะคะตอนนี้ โอ้โห งามโชคถูกใจสิ่งนี้มากๆ
ได้
โอ้ยถูแม่ถูแม่ถูแม่ งามโชคถูแม่ค่ะ
เอาเด้อเอาเด้อเด้อ ไปบอก เดี๋ยว ฮะ เดี๋ยว อ่ะ อ่ะ นี่อันนี้ นี่ เอา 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 มา มามามา นี่
ไม่ยอมไม่ยอม พี่เรียกแล้วไม่ยอมไป <laughs> โอ้ เล่นเล่นยังไม่เสร็จเล่นยังไม่เสร็จ เล่นยังไม่อิ่ม ให้อาลาเล่นอิ่มก่อน ลาเล่นอิ่มก่อนอู้อู้อู้ดากซี่ดากซี่ โอ้ยโอ้โหงามโชคชอบมากค่ะถ้าให้ได้อาบน้ำนี่แบบ
เอานี่
เป็นชั่วโมงเลยนะคะถ้าให้เล่นน้ำ โอ้โหโอ้โหมุดมุด
เอา เออเอานี่เอา
พี่ก็กัดสีชวีวันให้น้อง ไม่เสร็จสักทีนะคะวันน้อง
นี่นี่
<laughs> กลิ้งไปกลิ้งมาขาก็จะถีบเอาพี่นะ
เอา
<laughs> อืมอืม ขาเตะพี่ขาเตะพี่ หันหน้าหากันแล้วแม่กับลูกเอาคุยกันแล้ว เอาเจ้าเวีย เจ้าเวีย เออเออ เออ เอาเอาแม่ โอ้ยดูแม่ค่ะดูแม่โอบกอดลูกค่ะโอ้ยดูลูกเขาเนาะ โอ้ขาถีบหน้าแม่เลยโอ้ยงาม ขาถีบหน้าแม่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยขาก็ถีบหน้าอีแม่แล้วอะไรนี่เนาะ อืม โอ้ยดูค่ะดูโอ้พี่พี่ต้องวิ่งออกพี่ต้องวิ่งออก โอ้ยเอาถูถูเอาแม่วาดลูกเลยเด้อทีนี้เด้อ แม่วาดลูกเลยเด้อ
เอาเอาเอา
เออ
ไปไปไป
แม่วาดลูกเลยเด้อ
เอาโอ้ เอาวัดเอาว้าว
มามา
หาเถอะ หาเถอะถูต้นไม้นู่น เลือด
กินหญ้าก่อนไม่วาดกินหญ้าก่อน ไปเลยจ้า ไปกันแล้วนะคะ ขึ้นมาจากอาบน้ำก็กินหญ้านะคะ
กูไปเหยียบโดนนะมึง ไม่รู้อะไร ลอยอังคาร แต่ก็มาไกลกู มึงโยนทิ้งหมด
อันนี้ต้นอะไรไหน
ไม่รู้ ต้นไม้นี่แหละ
ดูเหมือนเขา ชอบกินจังเนาะต้นอะไร
กลางป่าเนาะ ตอนโชคไม่กินเลย
หืม
โชคไม่เคยกิน
บอก
ตามแม่
กินตามแม่ <laughs> ก่อนงามช่วงไม่กินตอนนี้กินตามแม่แหละ ให้ยืนกินก่อนงั้น ดูเหมือนอร่อยจังเลยเนาะ งามโชคเอาขางัดเอานะ อร่อยจังเลยดูเขียวเงียบเงียบเลยค่ะ เออน้องกินดีจังเลยต้นอะไรเนาะน่าเอาไปปลูกไว้ข้างๆสระ น้องกินดีมากเลยอะ แม่วาดกำลังอร่อยเลย โอ้โห อร่อยเลยเนาะแม่บ้านเนาะ นี่นะคะแม่บ้านของเราท้อง ดูท้องของนาง <coughs> พี่งามไปนู่นแล้วค่ะ ไปกินต้นไม้อยู่นู่น <laughs> อร่อยนะคะ ต้นทอน เสียบอกถอยถอย ไม่วาดไปแล้วนะคะตอนนี้ เห็นลูกกินอะไรอยู่นู่น ตามลูกไปแล้วนะคะ นี่ไม่วาดตัวใหญ่ไง พี่งามไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของงามโชค Family นะคะ สวัสดีค่ะผม เป็นกำลังใจให้กับน้องๆกันด้วยนะคะ